สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เราเปิดตัวรถบรรทุก สิบ ล้อ Hino ห้าร้อย Victor Euro ไฟว์ กันไปแล้วนะครับ คราวนี้ ก็มาถึงคิวของรถบรรทุก หก ล้อขนาดใหญ่ในรุ่น เอฟ จี กันแล้ว ซึ่งรถคันนี้ถูกพูดถึงกันว่าขับง่ายกว่าเดิมนะครับ ประหยัดแล้วก็อึดถึกทนกันด้วย จริงไหม วันนี้เรามาดูกันครับ ก็เริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ ก็เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เหมือนตัว สิบ ล้อเลยนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ Hino Wing Mask นะครับ ก็อันนี้จะโชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Hino นะครับ ซึ่งมีทั้งความสวยงามและโฉบเฉี่ยวไปในตัวนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวหมวกลู่ลมนะครับ คันนี้อาจจะไม่ได้ติดตั้งมาให้ ลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งหมวกลู่ลมเป็นมาตรฐานได้ แต่ว่าคัสซีรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีคัสซีพิเศษที่เราเรียกว่าตัว Super Light นะครับ ก็จะติดตั้งชุด ที อาร์ ดี Aero Part แบบ Half นะครับ บวก Cruise Control มาให้เป็นมาตรฐานด้วย คราวนี้คัสซีแบบ Super Light เป็นยังไงนะครับ ติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ไปไปดูส่วนต่อไปกันครับ ต่อมานะครับเป็นกระจกมองข้างดีไซน์ใหม่นะครับหรือที่เรียกกันว่า อี ซี Mirror นะครับซึ่งเป็นกระจกที่ผ่านมาตรฐาน ยู เอ็น อาร์ สี่สิบหก นะครับข้อดีของมันเลยคือเรามีการเพิ่มตัวกระจกมองใต้ประตูนะครับรวมถึงมองตัวที่มองด้านข้างประตูฝั่งผู้โดยสาร อันนี้นะครับจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับคือรวมๆแล้วเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นั่นเองนะครับ ก็มาที่ยางนะครับก็สำหรับยางของรถรุ่นนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ สอง ชนิดนะครับชนิดแรกเนี่ยจะเป็นยาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับส่วนชนิดที่ สอง จะเป็นยางที่เราร่วมมือกับทางมิชลินนะครับก็คือตัว สองเจ็ดห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับพูดถึงยางตัว สองเจ็ดห้า นะครับเป็นยางคุณสมบัติดีนะครับพูดง่ายเลยดีเลย คือน้ำหนักเนี่ยเบากว่ายางทั่วไปเนี่ยประมาณ สี่ กิโลกรัมต่อเส้นนะครับรวมถึงเป็นยางที่มีค่าความต้านทานการหมุนที่ต่ำส่งผลให้ประหยัดน้ำมันกว่ายางทั่วไปมากถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงอายุการใช้งานเนี่ยก็มากกว่าทั่วไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับที่สำคัญยาง สองเจ็ดห้า นี้นะครับทางฮีโน่เนี่ยถือสิทธิ์ในการประกอบ โอ อี เอ็ม แต่เพียงผู้เดียวด้วยนะครับ ส่วนดอกยางเป็นยางดอกละเอียดทั้งเพลาหน้าและเพลาหลังนะครับซึ่งจะช่วยควบคุมทิศทางการขับขี่ได้ดีบนถนนคอนกรีตหรือลาดยางและจะช่วยลดเสียงรบกวนขณะขับขี่ด้วย ต่อมานะครับจะเห็นว่ารถคันนี้เนี่ยติดตั้งถังน้ำยา AdBlue ขนาด ห้าสิบเก้า ลิตรอยู่ นั่นหมายความว่ารถรุ่นนี้เราเลือกใช้ระบบบำบัดไอเสียแบบ SCR นะครับซึ่งเป็นระบบบำบัดไอเสียที่ลด NOx ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งข้อดีของมันเลยคือเราไม่จำเป็นต้องไปลดทอนสมรรถนะของเครื่องยนต์เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียนะครับ แล้วก็ชุดที่อยู่ข้างบนถังนะครับจะเป็นชุด ดี ซี ยู นะครับที่ใช้สำหรับควบคุมปริมาณการฉีดของน้ำยา AdBlue นั่นเองนะครับ มาในส่วนความยาวคัสซีนะครับก็สำหรับรุ่น เอฟ จี ตอนนี้ย้ำนะครับว่าตอนนี้จะมีความยาวให้เลือก ห้า ช่วงความยาวด้วยกันนะครับโดยระยะ ช่วงล้อเนี่ยจะเหมือนกับยูโรสามเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของยื่นท้ายในบางรุ่นเนี่ยจะมีความยาวที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นตัว เอฟ จี แปด เจ อาร์ นะครับตัวนี้เองนะครับถ้าเป็นยูโรสามเนี่ยระยะต่อตัวถังอยู่ที่เจ็ดเมตรแปดแต่ถ้าสำหรับตัวยูโรห้าจะเป็นแปดเมตรสองนะครับอันนี้เราปรับให้ตามความต้องการลูกค้านะครับท่านสามารถนำไปบรรทุกสินค้าได้มากขึ้นนะครับส่วนช่วงความยาวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ไว้ตรงนี้นะครับสามารถดูได้เลย ครับก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปเนะว่าคัสซีเนี่ยรุ่นนี้เรามีให้เลือกคัสซีพิเศษที่เรียกว่า Super Light ด้วยนะครับก็บอกให้ก่อนว่าตัว เอฟ จี Euro ห้า รุ่นนี้นะครับเรามีคัสซีให้เลือกถึงสามชนิดด้วยกันนะครับก็คือตั้งแต่ S L M นะครับโดยตัวคัสซีเนี่ยสามารถ ดูชนิดของคัสซีได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นชุดข้อมูลที่เกี่ยวกับชื่อรุ่นนะครับก็จะมีชุดข้อมูลชุดที่สามที่เป็นอักษรเดี่ยวๆเนี่ย อันนี้คือชนิดของคัสซีนะครับ ก็บอกงี้ก่อนว่าการที่เลือกคัสซีได้เนี่ยมันจะส่งผลให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ เอารถไปใช้งานได้ตรงตามความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับรวมถึงทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ใช้งานอย่างสูงสุดด้วย ก็ผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ S L M เริ่มที่ตัวแรกก่อนนะครับคือตัว S S เนี่ยย่อมาจาก Super Light นะครับก็จะเป็นคัสซีที่ Hino เนี่ยพยายามออกแบบให้ มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับอย่างเช่นตัวดามอันไหนที่มันไม่จำเป็นนะครับอย่างเช่นชุดดามหน้าเนี่ยเราเอาออกนะครับหรือว่าแม้แต่ตัวที่เป็น คานขวางตัวสุดท้ายนะครับเราก็ออกแบบให้มีน้ำหนักเบานะครับรวมถึงช่วงล่างทั้งหน้าและท้ายนะครับเราก็ให้เป็นแหนบพาราโบลิกพร้อมโช้คอัพสองจังหวะนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คัสซีเนี่ยมีน้ำหนักเบามากนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเอา ไปบรรทุกสินค้าได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าข้อจำกัดของมันเลยก็คือแน่นอนแหละว่าลูกค้าเนี่ยต้องเอาไปวิ่งหลังถนนพื้นเรียบเท่านั้นนะครับรวมถึงการใช้ตัวถังของคัสซีประเภทนี้เนี่ยก็จะใช้ได้แค่ตู้แห้งตู้เย็นตู้ปีกนกหรือตู้ผ้าใบต่างๆนะครับ ต่อมานะครับคัสซีตัวที่สองคือตัว L นะครับอันนี้ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้นนะครับก็มีการเพิ่มจุดดามต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้การที่เอาไปต่อตัวถังเนี่ย ทำได้หลากหลายมากขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวถังกระบะนะครับกระบะติดเครนรถแท้งนะครับคัสซีเนี่ยก็สามารถไปใช้งานได้นะครับแต่ก็ยังคงแนะนำให้วิ่งที่พื้นเรียบอยู่นะครับ ส่วนตัวอักษรตัวที่สามนะครับตัว M นะครับหรือที่ย่อมาจาก Medium นะครับอันนี้คงสมรรถนะไว้เหมือนรุ่น Euro สามนะครับก็คือตัวที่เป็นช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแหนบพร้อมโช้คอัพหนึ่งจังหวะนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นแหนบพร้อมแหนบช่วยรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นอเนกประสงค์แล้วก็ไปใช้งานลากพ่วงได้ด้วยนะครับก็สรุปง่ายๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดลูกค้าเองเนี่ยใช้งานพื้นที่ที่เป็นถนนเรียบนะครับรวมถึงไม่มีการลากพ่วงผมแนะนำให้ใช้คัสซีชนิด L นะครับซึ่งจะทำให้ลูกค้าเองเนี่ยได้คัสซีที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความนุ่มนวลในการขับขี่จากแหนบพาราโบลิกนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าเอาไปใช้ ในทุกสภาพถนนมีการลากพ่วงนะครับแนะนำให้ใช้คัสซีที่เป็นชนิด M นะครับอันนี้ก็จะสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์มากกว่านะครับส่วนถ้าลูกค้าใช้คัสซีรุ่น เอฟ จี แปด เจ อาร์ สาม เอ นะครับใช้ตัวถังประเภทตู้แห้งไม่มีการลากพ่วงรวมถึงใช้ถนนเรียบอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้ลูกค้าเลือกคัสซีประเภท S หรือที่เป็น Super Light นะครับอันนี้ลูกค้าเองจะได้น้ำหนักคัสซีที่เบาที่สุดนะครับรวมถึงความนุ่มนวลในการขับขี่ด้วยอีกทั้งยังติดอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด Wind Deflector จาก ที อาร์ ดี นะครับรวมถึง Cruise Control และก็ยางประหยัดน้ำมันจากมิชลินด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของหม้อพัก SCR นะครับถ้าสังเกตเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วก็สามารถติดตั้งตัวถังได้อย่างสะดวกสบายเหมือนเดิมเลยครับก็มาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับก็เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ เจ ศูนย์ แปด ดับเบิลยู บี นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะว่าเรามีการเลือกใช้ระบบบำบัดไอเสียเป็นแบบ SCR นะครับนั่นทำให้เราเนี่ยสามารถออกแบบเครื่องยนต์ให้มีสมรรถนะที่สูงขึ้นได้นะครับก็แรงม้าตัวนี้นะครับจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับสูงขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบสอง แรงม้าที่ สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ และแรงบิดนะครับเพิ่มขึ้นจาก เจ็ดร้อยสิบหก ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับจุดเด่นเลยคือนอกจากสมรรถนะที่ถูกปรับให้สูงขึ้นแล้วเครื่องยนต์ยังมีแรงบิดแบบคงที่ด้วยซึ่งส่งผลให้สมรรถนะดีขับง่ายประหยัดน้ำมันและมีความมั่นใจในการเร่งแซงและไต่ทางชันด้วยครับ ต่อมาเป็นเกียร์นะครับก็ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์ เจ็ด เป็นเกียร์เจ็ด speed บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากเพราะว่าเกียร์ตัวเดิมเนี่ยเรามีแค่หก speed นะครับแต่คราวนี้เรามีการพัฒนาสมรรถนะเครื่องยนต์ให้สูงขึ้นเนาะทำให้เราสามารถออกแบบเกียร์ที่เจ็ดที่มีอัตราทดต่ำลงมากได้นะครับอัตราทดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเจ็ดแปด เท่านั้นเองเท่ากับว่าเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์แบบ Double Overdrive นะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยขณะวิ่งลอยตัวรอบเครื่องต่ำลงประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ อ่ะเรามาดูกันที่ช่องดูดอากาศนะครับก็มีการปรับดีไซน์ใหม่จากแต่ก่อนเนี่ยเราดูดอากาศจากด้านหลังเนาะปรับมาเป็นดูดอากาศจากด้านข้างแทนก็การที่ทำแบบนี้ข้อดีเลยคือป้องกันลมร้อนที่หวนจากเครื่องยนต์รวมถึงมีการปรับตัวช่องรับอากาศใหม่ทำให้สามารถดูดอากาศได้ดีขึ้นกว่าเดิมเครื่องยนต์เนี่ยมีประสิทธิภาพในการเผาไหม้ที่ดีขึ้นประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นรวมทั้งมีการออกแบบให้มีขนาดที่บางลงนะครับประมาณเกือบสองเซนทำให้เราสามารถต่อตัวถังได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนหัวเก๋งกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับไป ก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับสิ่งที่เห็นเลยตอนนี้โอเคมีเป็นเบาะถุงลมในฝั่งผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็ที่เห็นก็จะมีกระจกไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง แล้วก็มี central lock เนาะ แล้วก็มีพวกที่เก็บสัมภาระต่างๆ มีเบาะสามที่นั่ง รวมเบาะนอน แล้วก็ในส่วนของโอเคเนี่ยโอเค มีที่วางแก้วให้นะครับ แล้วก็มีตัววิทยุบลูทูธเนาะ รวมถึงไฟเพดานก็มีให้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ก็เดี๋ยวผมลองเปิดสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ก็เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ ตอนที่สตาร์ทเครื่องเนี่ยมันมีสัญญาณ เอ บี เอส ขึ้นโชว์ ก็แสดงว่ารถคันนี้มีการติดตั้งระบบ เอ บี เอส เป็นมาตรฐานให้กับทุกคันนะครับ แต่ว่าในส่วนของภาพรวมเรือนไมล์เนี่ยผมเห็นแล้วว่ามันก็คล้ายๆกับของตัวยูโรสาม แต่ว่าจะมีเกจวัดน้ำยาบำบัดไอเสียเพิ่มเข้ามาให้นะครับ รวมถึงมีตัวที่เป็นรูปปั๊มเลขที่เขียนว่า AdBlue นะครับ อันนี้ก็คือแจ้งเตือนให้เติมน้ำยา AdBlue นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรอบวัดความเร็ว อันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนแรกของเดิมเนี่ย ถ้า Green Zone เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพันสองร้อย รอบต่อนาที อันนี้ก็ปรับลงมาเป็น หนึ่งพัน ถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็ตัว Red Zone ก็เปลี่ยนแปลงเช่นกันเนาะ จากของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ก็ปรับมาเป็น สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับ เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวรถบรรทุกฮีโน่หกล้อขนาดใหญ่นะครับ หรือรุ่น เอฟ จี Euro ห้า ก็โดยรวมแล้วนะครับ รถคันนี้ผมมองว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญของอุตสาหกรรมรถบรรทุกในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมนะครับ ความปลอดภัยในการใช้งานรวมถึงความคุ้มค่าต่างๆนะครับ ก็รถรุ่นต่อไปที่เราจะเปิดตัวเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เพื่อชมรีวิวที่แรกก่อนใครครับ